สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกันในช่วงรอบเที่ยงวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้เที่ยงวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับก็เริ่มที่จะใกล้ที่จะสิ้นปีแล้วนะครับแล้วก็ล่าสุดก็กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนเป็นต้นมานะครับ ถ้าดูจากในส่วนของลมที่พัดปกคลุมประเทศไทยตอนนี้นะครับท่านผู้ชมจะเห็นว่าลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับซึ่งเป็นลมหนาวนะครับเริ่มที่จะมีกำลังแรงมากขึ้นนะครับถือว่าเป็นหนาวแรกนะครับที่กำลังพัดลงมาแล้วก็ในช่วงค่ำคืนนี้น่าจะเข้ามาครอบคลุมประเทศไทยทั้งหมดนะครับในโซนทางด้านตอนบนนะครับในขณะที่ภาคใต้ก็ยังมีในส่วนของลมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดเอาความชื้นมาจากในส่วนของอ่าวไทยนะครับและทะเลจีนใต้ส่งผลทำให้ประเทศไทยนะครับในช่วงวันนี้ โดยเฉพาะช่วงคืนนี้นะครับอุณหภูมิจะลดลงหลายพื้นที่ซึ่งเดี๋ยวไปดูข้อมูลที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้คาดการไว้และก็เฝ้าระวังนะครับในส่วนของอุณหภูมิที่ลดลงอย่างต่อเนื่อง อาจจะสูงสุดนะครับลดลงสูงสุด ห้าถึงเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับในส่วนของภาคอีสานเดี๋ยวเราไปเช็คกัน ซึ่งถ้าดูจากตรงนี้ในส่วนของภาคใต้ก็เฝ้าระวังในส่วนของฝนตกหนักนะครับเฝ้าระวังน้ำท่วมในขณะที่โซนภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานก็ เตรียมรับมือในส่วนของอากาศหนาวนะครับรอบแรกมาแล้วนะครับหนาวชุดนี้จะมากน้อยขนาดไหนนะครับกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศแจ้งเตือนนะครับ ซึ่งถ้าไปดูจากในส่วนของแผนที่อากาศนะครับในช่วงวันนี้จะเห็นครับว่าตอนนี้ มวลอากาศเย็นหรือว่าหย่อมความกดอากาศสูงแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตั้งแต่ภาคเหนือภาคอีสานแล้วก็ลงมาถึงภาคกลางนะครับก็จะส่งผลทำให้อุณหภูมิลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับท่านผู้ชมแต่ในขณะเดียวกันภาคใต้ก็จะมี ในส่วนของหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมอยู่ส่งผลทำให้ภาคใต้ในช่วงนี้ฝนตกหนักนะครับในขณะเดียวกันโซนทางด้านตอนบนของประเทศอุณหภูมิลดลงนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับว่าแต่ละภาคลดลงมากน้อยขนาดไหนที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศแจ้งเตือนนะครับ ให้ประชาชนที่อยู่ตอนบนดูแลรักษาสุขภาพนะครับ โดยเฉพาะภาคเหนือนะครับวันนี้ภาคเหนืออาจจะมีความแปรปรวนของอากาศนะครับฝนฟ้าคะนอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่อุณหภูมิจะลดลง สี่ถึงหก องศาเซลเซียสนะครับวันนี้โดยเฉพาะในช่วงค่ำคืนนี้เตรียมรับมือในส่วนของอุณหภูมิที่ลดลง สี่ถึงหก องศาเซลเซียสนะครับภาคเหนือไม่ว่าจะเป็นนะครับแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางตากสุโขทัยกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์นะครับเตรียมรับมือในส่วนของอุณหภูมิที่ลดลงนะครับในส่วนของภาคอีสานนะครับลดลงมากสุดนะครับวันนี้เตรียมรับมือโดยเฉพาะโซนทางด้านอีสานตอนบนนะครับเตรียมรับมืออุณหภูมิที่ลดลงมากนะครับ ห้าถึงเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับ ห้าถึงเจ็ด องศาเซลเซียสนี่คือมีโอกาสที่จะต่ำกว่า ยี่สิบ องศานะครับถือว่าเป็นหนาวแรกของฤดูกาลปีนี้นะครับฤดูกาลหนาวปีนี้ต้องเฝ้าระวังในส่วนของอุณหภูมิที่ลดลงนะครับอาจจะทำให้เกิดความไม่สบายนะครับระมัดระวังในส่วนสุขภาพนะครับ ในส่วนของภาคกลางอุณหภูมิยังคงไม่ลดลงมากเท่าไหร่นะครับแต่ว่ายังมีฝนฟ้าคะนองนะครับวันนี้มีลมกระโชกแรงนะครับก็เป็นแนวปะทะระหว่างอากาศเย็นกับอากาศร้อนนะครับในโซนภาคกลางในช่วงวันนี้ก็เฝ้าระวังนะครับฝนฟ้าคะนอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับแล้วก็มีลมกระโชกแรงบางแห่งในส่วนของภาคกลางเพราะฉะนั้นที่หนักสุดภาคอีสานนะครับอุณหภูมิต่ำสุด สิบห้าถึงสิบแปด องศาเซลเซียสนะครับในคืนนี้เตรียมรับอุณหภูมิหนาวสุดนะครับต่ำกว่า ยี่สิบ นะครับเช่นเดียวกับภาคเหนือนะครับในขณะที่ภาคกลางและก็ภาคตะวันออกก็ยังคงมีฝนนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ในวันนี้ แล้วก็ฝนฟ้าคะนองนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่อุณหภูมิลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียสในส่วนของภาค ตะวันออกนะครับ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอุณหภูมิลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียสเช่นเดียวกันนะครับก็ยังคง ถือว่าอุณหภูมิเริ่มที่จะลดลงนะครับมวลอากาศเย็นเริ่มที่จะแผ่ลงมาเฝ้าระวังนะครับในส่วนของภาคใต้นะครับ ฝั่งอันดามันฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ ฝั่งอ่าวไทยก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เพราะฉะนั้นวันนี้ยังคงต้องเฝ้าระวังนะครับในส่วนของอุณหภูมิที่ลดลงอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะในโซนทางด้าน ภาคอีสานนะครับภาคอีสาน ห้าถึงเจ็ด องศาเซลเซียสเตรียมรับนะครับในส่วนของอีสานตอนบนเตรียมรับหนาวชุดใหญ่นะครับรอบนี้พี่น้องโซนอีสานตอนนี้กำลังเกี่ยวข้าวพอดีนะครับก็ตากข้าวแล้วก็ช่วงค่ำคืนนี้ก็ระมัดระวังในส่วนของสุขภาพนะครับในเรื่องของอากาศหนาวนะครับไปดูอุณหภูมิคาดการณ์นะครับอุณหภูมิคาดการณ์ของวันนี้นะครับถ้าช่วงเที่ยงช่วงกลางวันนี้ยังยังยังร้อนอยู่นะครับเดี๋ยวไปดูในช่วงประมาณดึกๆนะครับท่านผู้ชม อุณหภูมิคาดการณ์ดึกๆนะครับในโซนทางด้านนี้นะครับ ก็จะอุณหภูมิจะต่ำนะครับแถวนี้นะครับ แถวอีสานตอนบนก็เกือบแตะยี่สิบองศานะครับไม่ว่าจะเป็นแถวโซนนี้นะครับแถวอุดรธานีนะครับคืนนี้ยี่สิบเอ็ดองศาเซลเซียสนะครับ เลย ยี่สิบสองนะครับน้ำโสมยี่สิบเอ็ดองศาสร้างคอมยี่สิบสององศาเซลเซียสพรเจริญยี่สิบสองนะครับ นาว่ายี่สิบนะครับนครพนมยี่สิบนะครับนี่คืออุณหภูมิคาดการณ์ในช่วงค่ำคืนนี้นะครับท่านผู้ชมก็เตรียมรับมือในส่วนของอากาศเย็นที่กำลังค่อยๆแผ่ลงมายิ่งไปดูช่วงดึกๆนะครับ นี่นะพอช่วงดึกๆนะครับจะเห็นว่าต่ำนะครับ ต่ำนะครับช่วงดึกๆดึกคืนนี้เตรียมรับในส่วนของอุณหภูมิต่ำสุดนะครับระมัดระวังนะครับต่ำกว่ายี่สิบแล้วนะครับแถวภูเรือเลยสิบเจ็ดองศานะครับประมาณสิบเจ็ดองศาในช่วงคืนนี้ดึกๆนะครับ แล้วก็เชียงคานยี่สิบองศาเซลเซียสนะครับเลยสิบเก้าองศา น้ำโสมนายูงอุดรยี่สิบองศาเซลเซียสนะครับอุดรธานียี่สิบเอ็ดองศาเซลเซียสนากลางหนองบัวลำพูยี่สิบองศาเซลเซียสนะครับ สร้างคอมอุดรยี่สิบเอ็ดองศาเซลเซียสแถวพรเจริญแถวบึงกาฬยี่สิบเอ็ดองศาเซลเซียสนะครับนาว่านครพนมยี่สิบองศาเซลเซียสอำเภอเมืองนครพนมเริ่มหนาวนะครับสิบเก้าองศาเซลเซียสคืนนี้นะครับสัมผัสอากาศเย็นเป็นระลอกแรกนะครับสกลนครเช่นกันนะครับสิบเก้าองศาเซลเซียสนะครับ แถวสกลนครแถวขอนแก่นนะครับชุมแพสิบเก้าองศาเซลเซียส ขอนแก่น ยี่สิบ องศาเซลเซียส บ้านไผ่ ยี่สิบ องศาเซลเซียสนะครับ ร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์ ยี่สิบ องศาเซลเซียสนะครับนี่คืออุณหภูมิคาดการณ์คืนนี้นะท่านผู้ชมถือว่าอุณหภูมิลดลง ห้าถึงเจ็ด องศาเซลเซียสในโซนอีสานนะครับ ยโสธรอำนาจเจริญ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสนะครับ แถวอุบลราชธานีศรีสะเกษ ยี่สิบสอง องศาเซลเซียสสุรินทร์ ยี่สิบเอ็ด องศานะครับบุรีรัมย์นางรองโนนดินแดงบุรีรัมย์นี่ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส โคราช ยี่สิบสอง องศาเซลเซียสนะครับชัยภูมิ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสนะครับ นี่คืออุณหภูมิในช่วงดึกคืนนี้นะครับประมาณตีสองต้องเฝ้าระวังในส่วนของอุณหภูมิต่ำสุดโซนภาคเหนือเช่นเดียวกันนะครับแถวอำเภอปายนะครับยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสแม่ฮ่องสอน ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสนะครับแม่แจ่มเชียงใหม่ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสอมก๋อย สิบเก้า องศานะแม่แจ่ม สิบเก้า องศานะครับ อำเภอ แถวเชียงรายนะครับ ยี่สิบ องศานะครับอำเภอพาน สิบเก้า องศาชัยปราการเชียงใหม่เชียงดาว สิบแปด สิบเก้า องศานะครับ อำเภอปัวนี่หนาวนะครับ สิบแปด องศาเซลเซียสนะครับคืนนี้ก็อุณหภูมิลดลงนะครับภาคเหนือ สี่ถึงหก องศาเซลเซียสถ้าเป็นในโซนภาคอีสานนี่ ห้าถึงเจ็ด องศาเซลเซียสไปดูดึกๆขึ้นมาอีกนะท่านผู้ชมไปดูช่วงเช้านะประมาณตีห้าของพรุ่งนี้นะครับเตรียมรับมือนะครับ หนาวสุดนะครับพรุ่งนี้เตรียมรับมือนะครับ ภูเรือตอนนี้ สิบหก องศาเซลเซียสนะพรุ่งนี้เช้านะพรุ่งนี้เช้าตรู่นะครับเตรียมรับมือเลย สิบแปด องศาเซลเซียสนะครับ นากลางหนองบัวลำพู สิบเก้า องศานะครับน้ำโสมอุดรธานี สิบแปด องศานะครับถือว่าต่ำกว่า ยี่สิบ องศาแล้วนะครับแถวหนองคายนะครับ สิบเก้า องศาเซลเซียสนะครับ อุดรธานี ยี่สิบ นะครับ บึงกาฬ สิบเก้า องศาเซลเซียสนะครับแถวนครพนม สิบเก้า องศานะครับสกลนคร สิบเก้า องศาเซลเซียสนะครับ กาฬสินธุ์ขอนแก่นรับมือนะครับอากาศเย็นนะครับพรุ่งนี้เช้านะครับพรุ่งนี้เช้า สิบเก้า องศาเซลเซียส บ้านไผ่ร้อยเอ็ด สิบเก้า องศาเซลเซียสนะครับยโสธรอำนาจเจริญ ยี่สิบ องศาเซลเซียส อุบลราชธานีศรีสะเกษ ยี่สิบเอ็ด องศานะครับ บุรีรัมย์ ยี่สิบ องศาเซลเซียสสุรินทร์ ยี่สิบเอ็ด นะครับบัวใหญ่ ยี่สิบ ชัยภูมิ ยี่สิบ นะครับ หนองไผ่ เพชรบูรณ์ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสนะครับ แถวตอนบนของภาคเหนือก็ อำเภอปายนะครับอำเภอปายอำเภอปายแม่ฮ่องสอน สิบเจ็ด องศาเชียงดาว สิบเจ็ด องศาเซลเซียสแม่แจ่มเชียงใหม่ สิบเจ็ด องศาเซลเซียสอมก๋อย สิบเจ็ด องศานะครับ ลำพูนลำลำพูน ยี่สิบ องศาเชียงใหม่ ยี่สิบ นะครับพะเยา สิบเก้า องศานะครับเชียงราย สิบเก้า องศานะครับเชียงคำพะเยา สิบเก้า องศาอำเภอปัวนะครับจังหวัดน่านนี่หนาวนะครับ สิบเจ็ด องศาเซลเซียส น่าน สิบเก้า องศานะครับในส่วนของแพร่ ยี่สิบเอ็ด องศานะบ้าน สุโขทัยพิษณุโลก ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม องศานะครับสุโขทัยพิษณุโลกพิจิตรนะครับ นี่คือในช่วงเช้าตรู่พรุ่งนี้นะครับท่านผู้ชมตีห้าเตรียมรับในส่วนของอากาศเย็นนะครับมวลอากาศเย็นระลอกแรกนะครับเดี๋ยวไปดูในช่วงประมาณหกโมงนะครับนี่นะครับ อีสานนะครับอีสานสิบหกองศาเซลเซียสนะครับภูเรือเลยนะครับ อำเภอเมืองเลยนี่สิบแปดองศาเซลเซียสนะครับเชียงคานสิบแปดนะครับอุดรน้ำโสมนากลางหนองบัวลำพูสิบเก้าองศานะครับ อุดรธานียี่สิบนะครับ นาว่าสิบเก้าองศาสกลนครสิบเก้านะครับกาฬสินธุ์นะครับสิบเก้ากาฬสินธุ์ขอนแก่นสิบเก้าร้อยเอ็ด สิบเก้าองศาเซลเซียสนะครับ ก็เป็น ถือว่าภาคอีสานเตรียมรับในส่วนของอากาศเย็นนะครับพรุ่งนี้ระวังลมกระโชกแรงด้วยนะครับท่านผู้ชมในส่วนของพรุ่งนี้ในโซนอีสานตอนบนนะครับแล้วก็ทางด้านภาคเหนือนะครับถือว่าเป็นช่วงหนาวแรกของปีนี้นะครับพี่น้องที่อยู่โซนอีสานได้สัมผัสก่อนนะครับในโซนภาคเหนือนะครับ ภาคเหนือกับภาคอีสานนะครับหนาวสุดนะครับ ก็เป็นข้อมูลนะครับในช่วงวันนี้ข้อมูลอัปเดตนะครับในส่วนของอุณหภูมิที่เริ่มที่จะลดลงนะครับยังคงต้องเฝ้าติดตามและก็เฝ้าระวังสถานการณ์ในส่วนของโซนภาคใต้ฝนถล่มหนักนะท่านผู้ชมดูนี่นะครับดูในส่วนของภาคใต้ตอนนี้เป็นห่วงพี่น้องที่อยู่โซนภาคใต้นะครับตอนนี้ระวังน้ำท่วมนะครับฝนถล่มหนักนะครับ จะสังเกตว่ามีกลุ่มฝนเข้ามาเติมเรื่อยๆนะครับในช่วงนี้ก็เตรียมรับมือฝนตกหนักนะครับโซนภาคใต้ จะเห็นว่ามีกลุ่มฝนเข้ามาเติมเป็นจำนวนมากนะครับก็เป็นข้อมูลนะครับในช่วงบ่ายวันนี้ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ